สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะคะ ทุกคนเป็นตลาดนัด Free Fire นะคะลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ไปดูกิจกรรมกันค่ะ ว่ามันคือกิจกรรมอะไรนะคะทุกคน
สุ่ม ไอ ดี เก้าบาท วี เอส เก้าสิบเก้าบาท เก้าบาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าบาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
มันเป็นกิจกรรมเว็บนะคะทุกคนมันต้องกดเข้ามาทางเว็บนะ มันไม่ได้กิจกรรมในเกมนะคะ คือกิจกรรมเนี้ยมันเคยเข้ามาแล้วนะคะในเกมนะ แต่ว่ามันนานมากๆแล้วทุกคน คือยิ่งซื้อเยอะเนี่ยมันยิ่งลดเยอะนะคะ อย่างเช่นสมมติเราเอาอันนี้ใช่ไหมสามเก้าเก้าชุดเดียวนะคะทุกคน แล้วสมมติเราเอาเอ่อแบบเป็นชื่อเพิ่ม อ่ะเสร็จปุ๊บเอาชุดผู้ชาย เห็นไหม จากตอนแรกที่ตัวเนี้ยชุดเดียวอะสามเก้าเก้ามันก็จะเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะทุกคน บวกกับอันนี้เห็นไหมมันก็เลยถูกนะคะ ถ้าสมมติเราซื้อของถูกไปอีก มันก็จะเหลือแค่สองเก้าสามนะคะทุกคน เห็นไหม สมมติเราไม่อยากได้ชุดอะอยากได้ชุดเดียว ถูกเลยนะคะทุกคน นี่นะ อันนี้คือสามชิ้นนะคะสองร้อยเก้าสิบสามแต่ถ้าเราออกไปสองชิ้น ออกได้ไหมเอ่ยอ้าว อ๋อ สมมติออกโง่อีก <laughs> ออกไปสองชิ้นนะคะ ก็เป็นสามเก้าเก้า เห็นไหมว่ามันจะแพง ถ้าเทียบกับซื้อสามชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เราก็ refresh ไปได้นะคะทุกคน อ่า พอ refresh มาก็จะประมาณนี้ แต่ชุดผู้หญิงหายนะคะ ต้องรี ถ้าอยากได้ชุดผู้หญิงกลับมาก็ต้องรีไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังไม่เอา อ่ะ สมมติว่าอันนี้ เอาอันนี้ ชุดนี้มีหรือยัง น่าจะยังนะคะ อันนี้ตาร้องไห้ แล้วก็ เอาไหนดี อ่ะ สมมติเอาอันนี้ นี่เหลือสองร้อยห้าสิบสี่นะคะ ถ้าเทียบจากชุดเดียวก็คือ สามเก้าเก้า เหมือนอันแรกเลยนะคะ เราก็ซื้อเพิ่มไปเพื่อให้มันถูกขึ้นนั่นเอง ใครที่ไม่เข้าใจก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองซื้อ นี่ สองร้อยห้าสิบสี่เพชรนะคะ โอเค เรา refresh ไปอีกรอบ อ่า ครั้งนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีชุดผู้หญิงอะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่หมด นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว นี่นะคะ ปุ๊บ อันนี้เรามีแล้ว อันนี้มีแล้ว มีหรือเปล่า อันนี้มีเหรอวะ ออกไม่ได้ด้วย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ สมมติว่าเอาอันนี้แล้วก็ชุดนี้ จะเป็น สี่ร้อยสิบสี่ เพชร แต่ถ้าไม่เอาชุดนี้แล้วเอาอันนี้ก็เป็น สองร้อย แต่มันก็เพิ่มมาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เองนะ งั้นจะซื้อ เอาวันนี้ละกันนะคะ สี่ร้อย เพชรนะคะทุกคน โอเค จริงๆก็ไม่ค่อยเล่นชุดผู้หญิงแต่ว่าซื้อให้ดูนะคะ แล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ของมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่า เมื่อกี้เราได้ตาร้องไห้มานะคะทุกคน อันนี้เป็นตาสายฟ้านะที่มีอยู่ อันนี้คือตาร้องไห้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้ซื้ออะไรมาอีก อ๋อ ชุดผู้หญิง ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ คือไม่ได้โหลดทรัพยากรไว้นะคะทุกคน โอเค อ๋อ หรือมันต้องไปเปิดแพ็คก่อน เออ ไม่รู้เรื่องเลย นี่นะคะ เป็นแพ็คที่ได้มาเมื่อกี้นะ ลืมไปว่ามันมาเป็นแพ็คไปดูในแฟชั่นเฉย อันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะคะ ชุดอะไรอะ แพ็คระวังแตก ฮะ เออ ระวังแตกนั่นแหละ เป็นแบบว่าเทปพันกล่องพัสดุค่ะทุกคนเคยเห็นปะ ประมาณนั้นนะคะทุกคน แบบห้ามโยน ระวังแตกอะไรอย่างนี้ ก็จะมีสี่ส่วนนะคะ เป็นส่วนนี้นะคะ เป็นเสื้อนะ กางเกง รองเท้า แล้วก็ทรงผมนะคะ ทรงอันนี้คล้ายๆเรดไลท์เลย ใครที่ถามว่าเรดไลท์มาวันไหนนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจนะ รอเขาประกาศออกมาก่อนนะคะทุกคน โอเค เปิดเลย ถ้าเขาประกาศมาก็จะรีบทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดนี้ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะทุกคนนี่ มีสีส่วนเหมือนกันเลย ก็คือหมวกไหมพรมตัวนี้นะคะ แล้วก็เสื้อน่ารักจริงตัวเนี้ย กางเกงรองเท้าเราถูกด้วยนะคะทุกคน ใครที่งบน้อยอย่าลืมไปจัดกันนะคะ กิจกรรมนี้คุ้มมากๆเลย แล้วก็จะเป็นชุดนี้นะ ชุดผู้ชาย มีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะคะ อันนี้ก็เสื้อเท่ดีนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ได้พวกอันนี้มาสองอันนะคะทุกคน ประมาณนั้น แล้วก็กล่องนะคะ เรามีกล่องอะไรตอนแรกเราซื้อมา อันนี้นะคะ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใส่อันนี้ มันจะเห็นกางเกงไหม น่าจะเห็น นี่ <laughs> เป็นกางเกงสีเหลืองนะคะทุกคน นี่ เวลาใส่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแต่งให้มันสวยๆก่อน โอ้โห เจริญเถอะ ไม่ได้โหลดอะไรเลย ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะโหลดให้ครบเลยนะคะ ทุกคนอย่าบ่นนะ อย่าบ่นนะ ชอบมีคนบ่น ก็ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่ทั้งชุดดีกว่า ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ เราหมดเพชรไป ประมาณเจ็ดร้อยนะคะทุกคน เกือบเกือบเจ็ดร้อยเพชร คือเราซื้อหลายชุดไงทุกคน แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะซื้อเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากได้แค่ชุดเดียว แล้วอยากแบบเสียน้อยๆนะคะทุกคน ชุดเดียวเนี่ย สามเก้าเก้าเพชร แล้วเราก็ซื้อให้ครบสามชิ้น แต่อีกสองชิ้นเนี่ยต้องเป็นของเล็กๆนะคะทุกคน มันจะถูก อืม ก็จะซื้อได้ในราคาสองร้อยกว่าเพชรเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากได้แค่ชุดอันนี้นะคะ แต่เราหมดไปเกือบๆเจ็ดร้อยนะ เพราะว่าเราซื้อหลายชุด โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตาม
Future belongs.
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
Future belongs to nanotechnology.